เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวสองกลุ่มที่มาเจอกัน โดยจุดประสงค์เพื่อหาคู่จัดนัดกระชับมิตร แต่เมื่อคืนแห่งการซัมบาลฮาจบลงไป ก็ได้มีเรื่องราวไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น จอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ Body Shot เปิดเรื่องมาหลังจากปาร์ตี้เสร็จริกก็มาต่อที่อพาร์ตเมนต์ของเจน ทั้งสองก็เมามากก็เลยนอนหลับกันทั้งคู่ แล้วริกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนตีสามเจนก็สะดุ้งตื่นเช่นกัน แล้วพวกเขาก็กำลังจะดื้อดื้อดื้อดื่มกัน แต่ทางด้านของซาร่าก็ร้องไห้ขับรถฝ่าฝนมาด้วยความสะบักสะบอม เธอตรงมาที่อพาร์ตเมนต์ของเจน แถมเธอก็สะดุดล้มปากแตก แล้วจากนั้นซาร่าก็กดกริ่งหน้าห้องของเจน ทางด้านของเจนก็เซ็งที่มีคนมากดกริ่ง แต่เธอก็ลุกขึ้นไปเปิดประตู แล้วก็ตกใจมากที่เห็นสภาพของซาร่า ซาร่าร้องไห้พร้อมกับชี้หน้าริกและบอกว่าไมเคิลเพื่อนของนายข่มขืนฉัน ริกตกใจมาก เขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไมเคิลจะทำแบบนี้ ซึ่งเจนก็ไล่ริกกลับบ้านไป แล้วเธอก็พาซาร่าไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทันที ตัดภาพย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น เจนเป็นทนาย และได้มีโอกาสรู้จักกับริก ทั้งสองก็คุยกันมาปีกว่า จนกระทั่งวันนี้ตัดสินใจชวนกันไปปาร์ตี้ โดยแต่ละคนก็ชวนเพื่อนๆของตัวเองไปด้วย เหมือนกับเป็นการนัดบอร์ด แก๊งสี่สาวก็ประกอบไปด้วย เจนซึ่งเป็นทนาย เอมมาเป็นสาวออฟฟิศ วิทนีย์เป็นพนักงานเสิร์ฟในผับ และซาร่าก็เป็นนักแสดง ส่วนทางด้านของฝ่ายชายก็มีไมเคิล ริก เทรน และชอน ซึ่งไมเคิลก็สนิทกับริกมาก และเทรนกับชอนนั้น สนิทกันเพราะเป็น roommate ซึ่งหนุ่มๆก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทใหญ่โต ยกเว้นแต่ไมเคิลที่เป็นนักธุรกิจหนุ่มที่มีฐานะร่ำรวย เทรนเป็นคนเจ้าสำอางและกวนๆ แถมเขายังชอบดูหนังดื้อๆๆขณะทำงานด้วย และดูเหมือนว่าหนุ่มๆสาวๆจะตื่นเต้นกับปาร์ตี้ครั้งนี้มากๆ ก่อนที่จะไปผับริกก็นัดเจอเพื่อนๆที่บาร์แห่งหนึ่ง พร้อมกับแนะนำไมเคิลให้ชอนได้รู้จัก แต่ทว่าดูเหมือนว่าเทรนจะมาสาย ทั้งสามก็เลยดื่มกันไปก่อน ทางด้านของสี่สาว พวกเธอก็แต่งตัวสวยแบบจัดเต็ม กะว่าคืนนี้จะโดนบุกอัดเป็ดน้อยอย่างแน่นอน พวกเธอพากันไปดื่มที่บาร์แห่งหนึ่งเช่นกัน ซึ่งซาร่าก็เมาว่าเธอเคยออกเดทกับชอน เขาเป็นคนน่ารักมาก แต่เธอก็ต้องบอกเลิกไป เพราะว่าชอนเป็นคนไม่ดื่มเลย แถมเขายังไม่เคยจูบเธอเลยสักครั้ง ซึ่งเจนก็รู้สึกเสียดายแทนเพื่อน พร้อมกับดึงสติเพื่อนและบอกว่าที่ชอนทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาให้เกียรติเธอ และสาวๆก็เริ่มจับคู่หนุ่มๆก่อนที่จะไปเจอ ซึ่งซาร่าก็เลือกไมเคิล แต่เอมม่าไม่แน่ใจว่าจะเอาใคร เธออาจจะหาหนุ่มคนอื่นที่ไม่ใช่ในสี่คนนี้ และวิทนีย์ก็เล็งไปที่เทรน ซึ่งเพื่อนๆก็หัวเราะและบอกว่าวิทนีย์ไม่น่าจะใช่สเปคของเทรนนะ เพราะว่าเขาชอบสาวรุ่นใหญ่วัยสี่สิบ up ว่าแล้วภาพก็ตัดไปตอนที่เทรนกำลังจูบหน้าอกสาวรุ่นใหญ่ในบาร์แห่งหนึ่งอย่างเมามัน แล้วสี่หนุ่มก็ได้แวะมาทานอาหารเพื่อเพิ่มพลัง พอเข้ามาในผับริกก็มองไปที่เจนพร้อมกับยิ้มให้เธอ แล้วทั้งสองก็พูดคุยกันพร้อมกับเต้นด้วยกัน ซาร่ากับไมเคิลก็กอดกันนัวทำเอาชอนอิจฉาตาร้อน มากๆและเขาก็พยายามอยู่หลายครั้งที่จะง้อซาร่าและภาพก็ตัดมาตอนเช้าเทรนเดินกลับมาบ้านด้วยสภาพที่เนื้อตัวมอมแมมและพบว่าชอนกลับมาถึงบ้านก่อนเขาแล้วซึ่งเทรนก็ถามเพื่อนว่าเมื่อคืนนายเป็นไงบ้างซึ่งชอนก็เล่าว่าเมื่อคืนเซ็งมากซาร่าแทบไม่มองเขาเลยแถมไมเคิลก็หวงซาร่าและกันไม่ให้เขาเข้าใกล้เธอเลยมิหนำซ้ำไมเคิลยังมีปัญหาชกต่อยกับกาดเพราะว่ากาดเดินมาชนไมเคิลตอนที่อุ้มซาร่าจนกระเด็นจากนั้นไมเคิลก็พาซาร่าขึ้นแท็กซี่กลับไปชอนก็นั่งเศร้าอยู่ที่ลานจอดรถคนเดียวทันใดนั้นเอมม่าก็มาชวนเขาดื่มไวน์ซึ่งชอนที่ปกติเป็นคนไม่ดื่มแต่พอดื่มไปนิดเดียวเขาก็เมาแล้วเขากับเอมม่าก็เลยดื้อดื้อดื้อดื่มกันที่ฝากระโปรงรถพอเสร็จภารกิจก็แยกย้ายกันทางใครทางมันแล้วเทรนก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ชอนฟังว่าที่เขามีสภาพมอมแมมแบบนี้เพราะว่าเขาเมามากเลยเผลอนอนข้างถนนจนรถเกือบพุ่งชนเขาซึ่งเขาก็ตื่นขึ้นมาดูแป๊บหนึ่งแล้วก็หลับต่อกู้ภัยก็คิดว่าเขาเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บจนสลบก็เลยพาเขามาส่งที่โรงพยาบาลแล้วภาพก็ตัดย้อนกลับไปเทนก็ได้ไปต่อกับเอมมาที่อพาร์ตเมนต์แล้วเขาก็กะจะลักหลับเธอเลยพยายามหาถุงยังชีพทั่วห้องแต่ก็ไม่เจอจึงกลับมาหาที่ห้องนอนแล้วก็พบว่าเอมมาแปลงร่างเป็นเสือสาวและจับเขาใส่กุญแจมือจากนั้นก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันอย่างดุเดือดตัดกลับมาที่ปัจจุบันเจนก็ได้แวะมาหาเอมมาและวิทนีเพื่อที่จะบอกว่าซาร่าโดนไมเคิลขืนใจและวันนี้เธอก็อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อนๆต่างก็ตกใจและเจนก็บอกว่าตำรวจได้ไปจับกุมไมเคิลที่ร้านเบอร์เกอร์ในสภาพที่ยังเมาอยู่เลยยังสรุปอะไรไม่ได้ในตอนนี้ทางด้านของไมเคิลที่ตอนนี้เขาหายเมาแล้วเขาได้ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ขืนใจแต่อย่างใดทุกอย่างเกิดขึ้นจากการสมยอมทั้งสองฝ่ายและเขาก็ได้เล่าให้ตำรวจฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่นั่งแท็กซี่กลับมาซาร่าก็พาเขาไปที่บ้านริมหาดของเธอทั้งสองกอดจูบกันอยู่ที่ริมหาดอย่างเร่าร้อนซึ่งเธอก็ไม่ปฏิเสธใดๆแล้วฝนก็ตกลงมาจึงพากันเข้ามาในบ้านไมเคิลกลับปฏิเสธและขอตัวกลับบ้านแต่ซาร่าก็ไม่ยอมให้เขากลับแล้วเธอก็ลากเขาเข้าบ้านจากนั้นเธอก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองแล้วไมเคิลก็ถอดของตัวเองแล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันซึ่งตำรวจก็จี้ถามดื้อดื้อดื้อดื่มกันในลักษณะไหนบ้างได้ขู่ฝ่ายหญิงหรือไม่ซึ่งไมเคิลก็โมโหและบอกว่าก็ทำกันแบบปกติเหมือนคนทั่วไปนี่แหละทันใดนั้นไมเคิลก็นึกขึ้นได้ว่าซาร่าถามว่าเขามีถุงยังชีพไหมซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีแต่ทว่าซาร่าก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ทำภารกิจต่อไปพวกเขาก็เลยดื้อดื้อดื้อดื่มกันแบบไม่ใส่ถุงยังชีพแต่พอคิดคิดดูแล้วไมเคิลก็จำได้ว่าก่อนกลับเขาได้เรียกซาร่าว่าวิทนีเธอก็โกรธแล้วก็ต่อว่าเขาพร้อมกับไล่เขาออกจากบ้านหลังจากไมเคิลให้การเสร็จนักข่าวก็กรูกันเข้ามาเพื่อสัมภาษณ์เขาทางด้านของเจนก็น่าเครียดแล้วก็เล่าเรื่องย้อนกลับไปตอนที่อยู่โรงพยาบาลว่าซาร่ามีท่าทีที่หวาดกลัวหลังจากตรวจร่างกายเสร็จตำรวจก็ได้มาสอบปากคำแล้วซาร่าก็เล่าว่าเธอนั่งแท็กซี่ไปบ้านริมหาดและเธอก็เป็นคนจ่ายค่าแท็กซี่ในราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์และไมเคิลก็พยายามจะดื้อดื้อดื้อดึมกับเธอแต่เธอปฏิเสธแต่ไมเคิลก็ไม่ยอมหยุดและพอฝนตกก็เลยพากันเข้ามาในบ้านแต่ซาร่าไม่ให้ไมเคิลเข้ามาและพยายามจะไล่ให้เขากลับไป แต่ไมเคิลขอแค่เข้าไปรอจนฝนหยุดตกเท่านั้นซาร่าก็เลยยอมจากนั้นไมเคิลก็พยายามถอดเสื้อผ้าของเธอแล้วก็ขืนใจเธอจนสำเร็จซึ่งซาร่าก็เล่าไปร้องไห้ไปพ่อของซาร่าก็ทั้งโกรธและสงสารลูกสาวและเจนก็ร้องไห้เพราะสงสารเพื่อนพร้อมกับเข้าไปปลอบทางด้านของชอนก็ตกใจและก็โกรธมากที่ได้ข่าวจากซาร่าว่าถูกไมเคิลขืนใจพร้อมกับหันหน้าไปบอกเทรนว่าฉันว่าแล้วไมเคิลต้องเป็นคนไม่ดีในเวลาต่อมาพ่อของซาร่าก็หารือกับทนายเพื่อจะเตรียมตัวสู้คดีกันในศาลซึ่งเพื่อนๆก็มาให้กำลังใจทางด้านของชอนก็ได้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อให้ปากคำและก็ได้เอาเอกสารการให้ปากคำของเขาไปให้กับริกริกก็พยายามช่วยเพื่อนหาหลักฐานเพื่อมาแสดงความบริสุทธิ์ใจของไมเคิลซึ่งเขาก็ต้องถามคำถามที่ไมเคิลจะต้องถูกถามในศาลเพื่อเป็นการซ้อมตอบคำถามเช่นเดียวกับเจนก็ต้องถามคำถามซาร่าแบบจี้ใจดำทั้งสองก็เล่าเรื่องราวในแบบที่ตัวเองจำได้ซึ่งมันก็เหมือนกับหนังคนละม้วนแต่ทว่าทั้งสองกลับจำไม่ได้ว่าหลังจากดื้อดื้อดื้อดื่มเสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นซึ่งมันเป็นช่วงรอยต่อที่เชื่อมกับตอนที่ไมเคิลกำลังจะกลับบ้านเจนก็จำได้ว่าซาร่าเคยเป็นแบบนี้ครั้งหนึ่งเมื่อสมัยวัยรุ่นที่ตอนนั้นปาร์ตี้กันแล้วซาร่าเมามากจนไม่ได้สติถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลและพอเธอตื่นขึ้นมาในวันถัดไปซาร่าก็โวยวายและโกรธแฟนหนุ่มมากที่เขาล่วงเกินเธอพอซาร่าได้ฟังเรื่องนี้เธอก็ถึงกับอึ้งหรือว่าเธออาจจะเผลอทำอะไรลงไปโดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งเจนก็บอกซาร่าว่าถ้าขึ้นศาลแน่นอนว่าพวกเขาต้องรู้เรื่องนี้เพราะทุกอย่างมันถูกบันทึกไว้หมดในตอนนี้ซาร่าก็เริ่มไม่มั่นใจว่าเธอถูกขืนใจหรือว่าสมยอมและดูเหมือนว่าไมเคิลก็เริ่มไม่มั่นใจเช่นกันว่าบางทีเขาอาจจะขืนใจซาร่าจริงๆซึ่งริกก็ดูจะผิดหวังในตัวเขาไปแล้วทั้งสองฝ่ายต่างก็เครียดและกลัวว่าตัวเองจะแพ้คดีและก่อนที่เจนจะกลับเธอก็ได้ให้กำลังใจซาร่าว่าไม่ต้องกังวลและชอนก็ได้แวะมาหาซาร่าอยู่ที่บ้านเพื่อที่จะปลอบใจเขาขอโทษที่คืนนั้นเขาไม่ห้ามที่เธอออกไปกับไมเคิลซึ่งเอมม่าก็มองริกที่เป็นห่วงซาร่าด้วยความเศร้าส่วนเอมม่ากับเทรนก็ทักทายกันด้วยความเขินอายในเวลาต่อมาริกก็ได้โทรหาเจนแต่เธอก็ไม่รับสายเลยฝากข้อความไว้ว่าเขาคิดถึงเธอมากอยากจะเจอเธอและยังอยากจะสานต่อสิ่งที่ค้างคาไว้และเขาก็ไม่อยากให้ปัญหาของเพื่อนสนิทมาแทรกกลางระหว่างเขากับเธอทางด้านของเจนก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันเธอก็เลยนัดเจอกับริกและทั้งสองก็กอดจูบกันบนที่นอนส่วนคดีของไมเคิลกับซาร่าก็ยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้แล้วหนังก็ตัดจบลงแบบงงๆขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ